หลายครั้งที่พระมหากษัตริย์ทรงต้องไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ต่างแดน บางครั้งพระองค์ก็ประชวร หรือเนื่องจากพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในสถานะพิเศษ ไม่สามารถเสด็จออกไปทำสิ่งต่างๆได้ จึงจำเป็นต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน วันนี้เราจะมาเผยเรื่องราวของสามสตรี ผู้ค้ำบัลลังก์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ พระองค์แรกก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระอัครราชเทวี สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยพระโสธรเชษฐภคินีอีกสองพระองค์ ได้แก่ พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ หรือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี และพระองค์เจ้าสว่างวัฒนา หรือสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรป พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทำให้พระองค์ทรงเป็นปฐมบรมราชินีนาถของประเทศไทยค่ะ และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ทรงดำรงตำแหน่งผู้รักษาราชการแทนพระองค์อยู่นานร่วมปีค่ะ ทรงมีส่วนร่วมในกระบวนการปรึกษาราชการแผ่นดิน ทรงออกความคิดเห็น ตลอดจนทรงตัดสินใจการบริหารกิจการบ้านเมือง ตามบทบาทที่ได้รับอย่างเหมาะสมค่ะ หากเป็นกรณีเรื่องสำคัญมากๆ ก็ต้องปรึกษาคณะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินก่อน หากตัดสินใจกันไม่ได้ จึงมีพระราชโทรเลขไปยุโรปเพื่อขอพระราชดำริในเรื่องนั้น ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเวลานั้น ดำเนินการได้อย่างลุล่วงด้วยดีค่ะ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถยังทรงมีบทบาทในการเป็นประมุขฝ่ายใน มีหน้าที่ดูแลพระบรมวงศานุวงศ์ เปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัวในเขตพระราชฐานชั้นในค่ะ และมีบทบาทในการพัฒนาสังคมในฐานะผู้นำการพัฒนาสตรีสมัยใหม่ ในยุคปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัย ซึ่งนอกจากนี้ยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกา สภากาชาดไทยพระองค์แรกอีกด้วยค่ะ ต่อมาพระองค์ที่สอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และโดยพระชนมพรรษาจึงนับเป็นพระกุลเชษฐ์พระองค์ปัจจุบันในพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ เนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ขณะที่พระราชสวามีเสด็จออกผนวชระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระองค์จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถือเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อจากสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าค่ะ และพระองค์สุดท้าย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระองค์ทรงเป็นหม่อมในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นพระอัยยิกาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์มีพระนามที่นิยมเรียกกันว่า สมเด็จย่าค่ะ ทั้งนี้พระองค์ยังได้ประกอบพระราชกรณียกิจเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขาที่อาศัยในถิ่นทุรกันดาร และได้พระราชทานความช่วยเหลือผ่านทางเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เปรียบเสมือนพระองค์เสด็จมาจากฟากฟ้า ช่วยให้พวกเขามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ชาวไทยภูเขาจึงถวายพระสมัญญานามว่า แม่ฟ้าหลวง พระองค์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนในหลวงรัชกาลที่เก้า อยู่หลายสิบครั้งด้วยกันค่ะ เนื่องจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรป สหรัฐอเมริกา และอีกหลายประเทศ ตามพระราชหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ หลังจากขึ้นครองราชย์ในการเสด็จพระราชดำเนินไปเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศ ซึ่งผลจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนนานาประเทศนั้น ก็ทำให้ชาวต่างชาติยอมรับพระปรีชาสามารถของในหลวง ซึ่งเป็นผลให้ชาวต่างชาติยอมรับคนไทยไปด้วย ทำให้เวลาคนไทยเดินทางไปต่างประเทศ ก็ได้รับการยอมรับและให้เกียรติคนไทยมากขึ้น แต่หลังจากพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนแคนาดา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ในหลวงก็ทรงไม่เสด็จออกจากประเทศไทยอีกเลยค่ะ ซึ่งการที่พระองค์ไม่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอีก สืบเนื่องย้อนไปถึงในวันที่ในหลวงต้องเสด็จกลับไปศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ ตามพระราชนิพนธ์บันทึกประจำวันบางส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันเสด็จจากสยามสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันนี้ถึงวันที่เราจะต้องจากไปแล้ว พอถึงเวลาก็ลงจากพระที่นั่งพร้อมกับแม่ ลาเจ้านายฝ่ายใน ณ พระที่นั่งชั้นล่างนั้นแล้ว ก็ไปยังวัดพระแก้ว เพื่อนมัสการลาพระแก้วมรกต และพระภิกษุสงฆ์ ลาเจ้านายฝ่ายหน้า ลาข้าราชการทั้งไทยและฝรั่ง แล้วไปขึ้นรถยนต์ พอรถแล่นออกไปได้ไม่ถึงสองร้อยเมตร มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหยุดรถ แล้วส่งกระป๋องให้เราคนละใบ ราชองครักษ์ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น บางทีจะเป็นลูกระเบิด เมื่อเปิดมาดูภายหลังปรากฏว่าเป็นทอฟฟี่ที่อร่อยมาก ตามถนนผู้คนช่างมากมายเสียจริงๆ ที่ถนนราชดำเนินกลาง ราษฎรเข้ามาใกล้จนชิดรถที่เรานั่ง กลัวเหลือเกินว่าล้อรถของเราจะไปทับแข้งทับขาใครเขาบ้าง รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด ถึงวัดเบญจมาบพิตร รถแล่นเร็วขึ้นได้บ้าง ตามทางที่ผ่านมา ได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง ร้องขึ้นมาดังๆว่า ในหลวง อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ แต่รถวิ่งเร็ว และเลยไปไกลเสียแล้ว หลังจากที่ในหลวงเสร็จสิ้นตามภารกิจตามหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ เพื่อเจริญสัมพันธไมตรี พระองค์จึงตั้งปณิธานว่าจะไม่เสด็จจากประชาชนของพระองค์ไปที่ใดอีกค่ะ